ถูกล่วงละเมิดทางเพศไปแล้วเนี่ยต้องรีบไปตรวจให้เร็วที่สุดเลยครับต้องไปที่โรงพยาบาลไป,ปแผนกนิติเวชนะครับไปหาคุณหมอนิติเวชเพื่ออะไรเพื่อจะให้คุณหมอตรวจภายในครับดูบริเวณช่องคลอดว่ามีคราบน้ําอสุจิหรือมีคราบรอยถลอกบริเวณแคมเล็กแคมน้อยหรือบริเวณอุ้งเชิงการบริเวณภายนอก แถวๆบริเวณจุดสําคัญที่มีการล่วงละเมิดทางเพศน,นะครับและที่สําคัญคือเมื่อโดนล่วงละเมิดทางเพศแล้วห้ามล้างช่องคลอดห้ามทาความสะอาดอะไรบริเวณนั้นเลยนะครับให้รีบไปตรวจที่โรงพยาบาลทนันทีเพื่อให้คุณหมอเก็บหลักฐานทุกอย่างที่ตรวจเจอให้ได้มากที่สุดเพื่อจะเอาไปส่องกล้องไปดูในห้องแลบครับว่ามีข้ามน้ำมัสติจริงหรือไม่แล้วเอามาตรวจ DNA หาผู้เสียหายหาหลักฐานที่จะมัดคนที่จะทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจหรือล่วงละเมิดทางเพศให้กับคุณนะครับ